ไม่มี
นี่เพชรทุกคน ว้าย โอ้ สวัสดีครับทุกคนนี่มากับช่อง TangTan and all อีกแล้วนะครับยูฮูเย่ นะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map อ้าว ผิด map ผิด map นะครับแต่มันแบบนี้เฉยเลย แบบหนึ่งอ๋อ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 การทำฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับจะขุดเหมืองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านนิดนึงนะครับเอ้ยไม่ใช่เข้าบ้าน เข้าเกมนิดนึงนะครับ <laughs> you can barter barter the อะไรไม่รู้นะครับ
เมอร์เทอร์มินเตอร์ดี้เหรอ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าไปสู้เล่นกันดีกว่านะครับเผื่อว่าจะมีตัวอะไรให้สู้นี่ซอมบี้นะครับ
ซอมบี้
ดีมากเลย
นะครับ
Creeper อ่ะ
creeper ระเบิดตุ้มตามเติมตามตาม
จ้า
อย่าอย่าระเบิดอย่าระเบิด
บ้า
อย่าระเบิด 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 ถ้าเกิดระเบิดโลกแตก
โอเค เรียบร้อย
โลกแตก
โอเคมานอนกันดีกว่านะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะลงไปขุดเหมืองกันนั่นเองนะครับ นี่ฟืบเรียบร้อย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันเลยดีกว่านะคะ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะคือที่ขุดหินแน่นอนไอ้ที่ขุดเหล็กแน่นอน เหล็ก
เหล็กอาจจะไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ แล้วก็พวกของที่ของที่จาก monster นะคะเราไม่ต้องเอาไป อาหารคงไม่อาจจะไม่ได้เหนื่อยที่ที่เหมืองก็ได้ฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเรานะครับ อันนี้อาหารเอาไปก็หน่อยแล้วกันแต่ถามว่าหน่อยไหมไม่ไม่หน่อยเลยนะครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ ทำอะไรอีกดีอะ เดี๋ยวค่อยไปทำในเหมืองก็แล้วกันเนาะ คงไม่น่าจะ <coughs> ต้องใช้อะไรมากนะคะ แต่ว่าไม้น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวนางขอไป อุ้ย อุ้ย ติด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 บัก ว้าย ว้าย อะไรกันเนี่ย Creepers
คีเปอร์อยู่นะ
Hey Creeper Hey Creeper Creeper อยู่ไหน Creeper อยู่ไหนโอเคงั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวนางว่านะคะมันขุดดิ่งลงไปเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ ขุดดิ่งลงไปเลยดีกว่านะครับ คอนเซปต์ของ
อืม
อ่า YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ขอให้ขุดดิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปสืบ สืบค้นข้อมูลมานะครับ ขอให้แบบนี้ ขุดแบบนี้ อ้าว ที่ขุดไม่ได้เอามา อ๋อ เอามานะครับ อยู่นี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ขุดลึกลงไปเลย ขุด ขุดดิ่งลงไป โอเคนะครับ นี่ไงถ่านยังช่วยหน่อย
ไม่ฐานน่าจะเป็นแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวนั้นเราก็เจอถ่านแล้ว
ทำไม
แล้วจะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ตรง
ว่าจะขึ้นอย่างไร เอิ่ม เนาะ ใช่สิ เราจะขึ้นกันยังไงนะครับ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย
ลาวา
เฮลาวา
ไล
อืมต้องใช้บล็อกอุดไหมเนี่ย อ่ะบล็อกอุดก็อุดอ่ะอุด ครับปึ๊บเรียบร้อย
โอ้ยไม่เป็นไร
ลาวา texture แปลกๆอ่ะ อุ้ย เหมือง เกลียดเหมืองมากอะ ทำไงดีทำไงดีจัดการไงดีกับเหมืองตรงนี้ว่าปิดไปเลยดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เราไม่มั่นใจที่จะขุดเท่าไหร่อ่ะ กลัวขุดแล้วลาวาขึ้นมาทำไง นี่ก็กันโอเคไม่มีลาวา
ลองขุดดู
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ถึงสุดเหรอ ถึงอะไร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 
เย่
เจอเลย
เจอเหล็กแล้วนะครับอือหือ เจอกันได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ดีละที่เราเจอเหล็ก เย่หวังว่าจะ
ทอง
โอเค
พี่ทองทอง
เพชร
ไม่มี
นี่เพชรทุกคน
อ้าวเห็นไม่เห็น
เจอเพชร โอ้ my god
เดี๋ยวมันจะตกลาวาหรอก
ขุดแล้วนะ พึ่ง นี่คืองกมากอะคนเนี้ย ให้มาอันเดียว
ถ้าเกิดให้มาสองอันล่ะ
ก็ดีอะสินี่ให้มาอันเดียว เฮ้ยจริงเหรอ
มันต้องมีอีกสิ
จะให้มาอันเดียวจริงๆสิ เออตายแล้วตายแล้วตายตายตาย หูเกือบเกือบตาย เกือบโดนลาวาตายทำไมเราเจอเพชรแค่เม็ดเดียวเนี่ย ขุดขุดเลย ให้มาทำไมเท่านี้ไม่ต้องให้ก็ได้มั้งแต่ให้ก็ดีนะครับ
มีทอง
โอเคมีทองเราก็จะขุดทอง
แต่แต่เห็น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 ทองอยู่ตั้งนานแล้วนะ
เราก็เห็นมาแล้วเหมือนกัน พังเอาที่ขุดไม่พังด้วย ดีแล้วที่ยังไม่พังแต่ขออย่าพังก็แล้วกันนะครับ กลัวมากเลยการที่มันพังเนี่ย นะครับโอเค ลองขุดปึ๊บปึ๊บตัด แล้วนะครับโอ้พัง สุดท้ายก็พังจนได้ เออใช้ที่ขุดเหล็กก็ได้นะครับยอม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 ใช้หรือว่าไม่ใช้ดีไม่ใช้ดีกว่า รู้สึกเปลืองเปลืองมากด้วย นะครับโอเคน้องได้ตัว crafting table table มาแล้วนะครับเรียบร้อยใส่เข้าไปเลย นะครับแล้วก็ นี่นะครับ ทำที่ขุดมาสักสองอันก็แล้วกันนะครับ ไว้ใช้ก็แล้วกันเพราะว่ามันอาจนะกลัวว่าจะไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับ โอเคเอ้ไม่ได้คราฟอีกแล้วนะครับโอเคเราก็ขุดไปเลย โอ้ เจอของดีเจอ redstone เย่
เอิมที่ เอิมแร่อะไรมีมีราคาเยอะกว่ากัน
เพชรเยอะที่สุด
เพชรเยอะที่สุดหรอ
อืม
ราคาเยอะ
โอ้โห redstone เยอะมาก ดูเหมือนจะเป็น netherrack เลยนะครับนี่ แล้วก็ขุดลงไปเลยนะครับ ลึกๆเลย อ่า ลึกมาก
ลาวาอีกเช่นเคย ลาวาเช่นเคย มีฐานอ่ะ ไม่เสียดาย
โอ้ย ทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวนางขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ
มันเป็นหมด
ผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนหมด
ไม่ใช่หมด
จะเพิ่มนี่คูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อุ๊ย
มันจะได้เห็นว่าช้างที่เท่าไหร่นี่ อันนี้ช้างเจ็ดช้างแปด ช้างประมาณช้างนี้นะครับกำลังโอเค โอเคงั้นเรามาเริ่มลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับ บริเวณนี้ทำดันเจียนก่อนนะครับ
น้ำเจียนคืออะไร
ก็คือแบบนี้แหละทำไป
เดี๋ยวก็หาเราไปตาม
อุ้ย ทำไมอยู่ดีๆมันกระพริบมา โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้เราก็ได้มา ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะมันจะมาขุดเหมืองนั่นเอง ตอนนี้นะครับนะแค่จะพาทุกคนนะคะ มาลงดันเจียน แล้วก็พาทุกคนมาบริเวณแถวนี้เฉยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่พาทุกคนมาขุดเหมืองให้มันเจอแร่เป็นจริงเป็นจังนะครับ
จะจะไปชาร์จแบตมาล้านวิว
ก็จะเจอแค่ แค่นี้นะครับ เท่าที่ได้เจอได้เจอโอ้ทอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทำท็อตก่อนท็อตมาทั้งสองอัน เบะไม่ใช่สองอันแล้วเกินละแต่มันไม่เป็นไรอ่ะดีดีดี ทองแถวนี้ทองเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าทะเลทรายทองมันจะเยอะนะคะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเราเคยเล่น Minecraft เชอร์ลอตไม่เคยเจอทองเลยนะคะตั้งแต่เกิดมาเจอเพชรเป็นสิบสิบเม็ดแต่ไม่เจอทองเลยนะครับไม่เจอเลยสักเม็ด แถวนี้กลับเจอเยอะมากนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกัน โอเคได้ลงเหมืองแค่คร่าวๆนะคะเบื้องต้นไปไว้นะคะแค่ทำเหมืองเฉยๆเพราะว่าตังๆไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะคะเดี๋ยวเมมมันเต็มนะครับก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ